คุณผู้ชมครับญาติเขาก็คาใจแล้วครับไม่เชื่อว่าหลานนั้นจะจบชีวิตตัวเองนะครับมีการเปิดไทม์ไลน์ของรองผอ.แบงค์นะครับหลังจากที่พบเสียชีวิตในรถญาติคาใจครับไม่เชื่อว่าจะฆ่าตัวตายนะฮะ จากกรณีที่มีคนหายนะครับนั่นก็คือรองผอ.แบงค์ครับเพจบิ๊กเกรียนสามหกห้าก็มีการเผยแพร่ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับสิบหกมิถุนายน รองผอ.แบงค์นายกฤษชากรใจสันติหายตัวไปพร้อมกับรถเก๋ง วีออส ทะเบียนหกหกหนึ่งศูนย์ลำพูนนะครับ วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนพ่อของรองผอ.แบงค์ก็แจ้งความไว้ที่สภ.เมืองลำพูนแล้วก็ภรรยาแจ้งความที่สภ.สันทรายนะครับญาติก็พยายามติดต่อโทรศัพท์ประกาศตามหาและก็ระดมการค้นหาทั้งสองจังหวัด ภาพวงจรปิดนะครับมีการเติมน้ำมันที่ปั๊มหนองหนามห้าร้อยบาทในวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับตำรวจสืบภาคห้าสืบจังหวัดเชียงใหม่สืบลำพูนออกไปกันหลายกลุ่มนะฮะก็แกะรอยแล้วครับก็เพราะว่ารองผอ.แบงค์นั้นขับรถออกนอกเส้นนะฮะ ออกนอกเส้นรถเก๋งวนเวียนไปมาอยู่ในลำพูนเชียงใหม่นะครับ แม่และภรรยาก็ออกรายการโหนกระแสบอกลูกมีภาวะซึมเศร้านะครับตั้งแต่มีปัญหาเรื่องของนางสาวสิริพรให้เขียนเบิกจ่ายเงินโรงเรียนวงเงินแสนกว่าบาทแล้วก็เชิดหายไป แกก็เครียดนะครับ วันถัดมามีกระแสข่าวว่านางสาวจาน พร้อมจะออกมาเปิดโปงที่มาโยง เรื่องกับตัวเองขู่มีสะเทือนถึงคนในโรงเรียนยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับปาฏิหาริย์ไม่มีจริงครับมีการค้นพบ เอ่อ เมื่อมีการค้นหาทางอากาศทางน้ำทางบกรวมสิบสามวันจนมีคนพบรถเก๋งของรองผอ.แบงค์ไปจอดอยู่ใต้สะพาน เอ่อ เชียงขางจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็พบร่างผอ.แบงค์ใช้เชือกผูกคอเสียชีวิตนะครับบนเบาะหลังซ้าย นะครับมี เอ่อ ผูกคอตาย เอ่อ เสียชีวิต เอ่อ ในรถนะครับ เบาะหลังซ้ายนั้นมีเตากับถุงถ่านที่ยังไม่ถูกใช้ นะครับอยู่ในรถมีซองยา อาการซึมเศร้ากับโทรศัพท์แล้วก็บันทึกไดอารี่นะฮะเบื้องต้นคาดว่าจบชีวิตตัวเองครับ แต่มีญาติบางคนคาใจไม่เชื่อแล้วก็จะตามหาความจริงจากรองผอ.แบงค์ นะครับโดยเฉพาะนางสาวจานที่เชื่อว่าคือปมเหตุให้หลานต้องจบชีวิต อืมมีคนเขาก็เขียนเข้ามานะฮะ ก็สงสัยเพราะว่าเอ๊ะก็เตรียมถ่านไปอะไรแล้วทำไมจะต้องผูกคอตายนะ อืมมีเงื่อนงำนะครับ อ่ะก็ต้องดูกันต่อไปนะครับดูว่าตำรวจเขาจะว่ายังไงนะฮะ